สวัสดีจ้า วันนี้ชวนมาทำต้มยำขาหมูเนาะ ต้มยำขาหมู ใส่เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานแช่แข็งวันนี้ นี่จ้ะ นี่ก็หั่นหมู หั่นขาหมู หั่นอะไรไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ น้ำก็ต้มเดือดละ ทีนี้ก็ใส่เลย จ้ะ มาใส่ให้หมูมันเดือดจักแป๊บเนาะจ้ะ แล้วค่อยเอาของลงจ้ะ แล้วมาใส่นี่ต่อเนาะจ้ะ ใบมะกรูด ตะไคร้ ใส่ตะไคร้ หัวข่า ใส่หัวหอมไปเลยนะจ๊ะ จ้า ต้มมาได้พักหนึ่งแล้วนะจ๊ะเนาะ มาใส่เห็ดผึ้งหวาน เอาไปลวกก่อนแล้วนะจ๊ะเนาะ ฉันไปลวกก่อน จะแช่แข็งเอาไปลวกก่อน แล้วก็ต้มต่ออีกสักพักหนึ่งนะจ๊ะเนาะ จ้า ก็ต้มมาได้พักหนึ่งแล้วเนาะจ้ะ ก็สุกแล้วเนาะ สุกแล้วทีนี้ก็ตักมาปรุงข้างนอกเอาเนาะจ้ะเนาะ มาปรุงเครื่องข้างนอก กินเผ็ดกินเปรี้ยวก็ว่ากันไปเนาะจ้ะเนาะ จ้า เนาะ เสร็จแล้วเนาะจ้าเนาะ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟ แล้วก็ เอา ลืมบอกไปเนาะจ้ะเนาะ ใส่ผักชีใบเลื่อยลงไปแล้วเนาะ เราก็มาปรุงเอาตามใจชอบเนาะจ้ะเนาะ ใส่แบบไหน มะนาวเท่าไรเท่าไรก็ว่าไป ใส่พริกเท่าไรก็ว่าไปเนาะจ้ะ จ้า ขอบคุณเด้อจ้าที่เข้ามารับดูรับชม สวัสดีจ้า